คุณมีธุระหรือเปล่าครับเห็น บ่อยๆเลย
หึ
มีธุระหรือเปล่าจะไปก่อนไหม
ไม่มีครับไม่มีน้องโทรมาบอกว่าเสียเงินโบรกเกอร์เฉยๆครับ
อ๋อแล้วคุณไม่เสียเหรอ
ผมไม่ได้เล่นเนี่ย
ถ้าคุณบอกว่าคุณเพิ่งมาที่นี่แล้วก่อนหน้านี้คุณอยู่ไหนมา
อืม อยู่กับเพื่อนครับอีกที่หนึ่ง
อ๋อโอเคครับ
เพิ่งมาครับเพิ่งมาที่นี่ได้เดือนเดียวเองมั้งเพิ่งมาที่นี่ได้เดือนเดียวครับ
อืม มากับเพื่อนคนนี้เหรอ
มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับอันนี้น้องครับน้องเพิ่งมา
คุณเล่นอาวุธเก่งไหม
เล่นไม่เก่งครับเล่นไม่เป็นครับ
เล่นไม่เก่งก็เข้าแก๊งไม่ได้หรอก
แก๊งอาจจะรับไม่ได้รับฝีมือมั้งครับ
ก็ผมไม่มีแกงครับ
อ๋อไม่ <laughs> คุณว่าเก่งคุณไม่มีฝีมือหรอก
ไม่ผม
ขออนุญาตบอกป้าเก็ตนะอย่างเงี้ย
อ่อนสุดในแก๊งครับแต่เขารับผมอาจจะไม่ใช่เพราะผมเก่งก็ได้อาจจะเป็นเพราะแบบความคิดหรือเปล่า
ความคิดคิดว่าอะไรอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับคนเรามันเก่งไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะอาจจะขับรถอะไรอย่างนี้
อืมเดี๋ยวไว้แบบเราไปเล่นกับคนบ้างได้ปะ
เทรนนิ่งเหรอใช่ไหม วอร์โซนอาวุธใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพาลูกเราไปเล่นด้วย ลูกเราก็เล่นเก่งนะ
อ๋อได้ครับได้ครับวันไหนก็ บอกแล้วกันครับ
ได้แต่ตอนนี้น้องไม่อยู่อ่ะ
โอเคครับวันหลังก็ได้ครับ
ได้
โอเคครับ
เป็นหนึ่ง เอายัง
เอาเลยครับรอฟังครับ
ไอ้เพื่อนคุณเลิกเต้นไหมเราจะขำว่ะ
อืม น้องครับน้องผมน้องผม
ไม่ไอ้ตอบตงอู้เหนือด้วยบางงั้นบ่ฮ้องฟังหนู
อู้จะอู้จะอี้อู้อยู่ครับตอนนี้
ฮะ
พยายามอู้อยู่ครับ
โอเคโอเค โอเคครับโอเค
โอเคครับผม พูดเหี้ยอะไรไวะไอ้สัตว์
โอเคโอเค
โหดจัดเลยอะลูกเขาอะ โหดกว่าไอโปโลปะ โหดกว่าไอโปโลไหม
มาแล้ว ได้ยินหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ได้ยินครับได้ยิน
ไม่ต้องคิดถึงฉันเลย เวลาที่เธอเป็นสุขใจ เธอเหงาเมื่อไรคอยบอกกันนะ ไม่ต้องมีฉันเลย ถ้าตรงนั้นเธอสบายใจ ถ้าเจ็บเมื่อไรจะคอยซับน้ำตา วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉัน วันที่มองไม่เจอใครเธอยังเจอฉัน วันที่โลกดูใจร้ายยังมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้ ทำไมต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุข ใจ ที่อยู่ตรงนี้จะไม่เคยไกล ถ้าเธออยากรักวันไหนก็ยินดี ไอ้นี้มันต่ำจัง เสียงมันต่ำ ไม่ต้องเรียกว่าคนสำคัญหรอก เพียงแค่เธอต้องนึกถึงฉันก่อน คิดถึงฉันเบาๆก็พอ จะไม่ยอมต้องรอ แต่เป็นรอยยิ้มของเธอก็พอ วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉัน วันที่มองไม่เจอใครเธอยังเจอฉัน วันที่โลกดูใจร้ายยังมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้ ทำไมต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้จะไม่เคยไกล แต่เธออยากรักวันไหน ก็ยินดี ทำไมต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สู่หัวใจ ที่อยู่ตรงนี้ แต่เธออยากรักวันไหนก็ยินดี
เฮ้ยส่งจีมาทำไม ส่งจีมาทำไม
นะกูไม่ได้ส่งนะ
ฟังเพลงฟังเพลง
อ๋อแล้วสาวเหนือพี่
นี่ไง
อ๋อ สวัสดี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 ครับปี้
สวัสดีครับผิดคนเหรอ
อ่าก็ปี้ พี่ว่าจะได้ก็
บอกว่าทักผิดคนกะครับ
ผมก็ทักปี้นะเอาปี้บัจใจสาวเหนือบอก
แม่ล่ะสาวเหนือ
ปี้ ปี้เปลี่ยนสาวเหนือบัจใจกะ
ใจครับใจ
อ๋ออันนี้ปี้มาร้องเพลงกับไอ้ตอบบอกก็ว่าจะได้
นายไอต๊อบจ้างมาครับแต่ไอต๊อบจ้างตอนจะรับละ
วายแล้ววันนี้ได้บอกกึดเติงกันยังบอกข้าวกันยังก็ว่าจะได้
ยังนะ
<laughs> มึงพูดเลย
ไอต๊อบไปได้อู้ยังสักอย่างนะ
อะไรนะ เปิ้นฮักต่วนเน่อเหมือนตะว่าอู้อู้อู้สกกรรมเนี่ย
ยังครับยังไม่ได้ฟังสัก ครั้งหนึ่งเหรอ
โอเคโอเคอ่ะอันปี้ร้องเพลงต่อก็ได้เดี๋ยวเปิ้นนั่งฟัง
น้องไปอ๋อนึกว่าน้องจะไปล่ะ
น้องบอกไปน้องออกมานั่งฟังเพลงอ่ะอ่ะจมูกส่งจีฮื้อน้องออกมานั่งฟังตัวนี้ก็
อ
มันไม่ได้ยากจะได้หรอก
ืม อืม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 
พูดเหี้ยของมันวะ
อืมอืมอืม
เหลือเพลงสุดท้ายเลยไหมนี่
ได้ครับ ตัวจะไปแล้วกะ
ยัง
เอ้า
ก็ฟังเพลงเหลือกลัวนี่ไงกลัวเจ็บคอไงกลัวตัวเจ็บคอไงก็เลยไม่กล้าให้ร้องเยอะไง
ครับ
เราอยากร้องอีกหรือเปล่าล่ะ <laughs> พูดอะไรวะ
อืมได้ถ้าตัวอยากฟังกับห้องได้
โอเค เอาอีกเพลงก็ได้
เพลงอะไรดีครับ
ไอ้จุงเอาเพลงอะไรดีไอ้จุง
เออผมเหรอเออเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ
อันนี้ไอ้ต๊อบคือตัวมาเหรอโปโล
บ่แม่น ไอ้จุงไอ้จุง
อ๋อ
เอาเพลงลูกอมครับเพลงลูกอม
ลูกอม หาก่อน เนี่ยไอ้จุงชอบขอเพลงที่เฮาบ่มีอ่ะ
เออแล้วอยากฟังเพลงอะไรอ่ะพี่ต๊อบ
ลูกอมไง ลองได้หรือเปล่า ลูกอมนี่
ของได้แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวโหลดเพลงก่อน
เพลงลูกอมของใครนะไอ้ รัชลาวลีลีหรือเปล่ารัชลาวลี
วันนี้ไอ้ต๊อบขอเพลงขอแต่เพลง In Love อะแบบเพลงแต่งงานอะไรเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเอา เอาเพลงเอาครับเอา
โหลดมาแล้วเนี่ยจะเอาเพลงอย่างอีกฮึ
งั้นเอาเพลงลูกอมก่อนก็ได้แล้วอ้าว
เอา เอาเพลงเอาเพลงเอา
แล้วอ้าวเพลงต่อไป
ได้ได้ ได้
คนเหนือน้อง พี่อู้เหนืออยู่เว้ยน้องชาย
ไอ้ต๊อบฮ้องเพลงให้น้องฟังบ้างสิ
ลองบ่เป็นนี่ โอ้
อืม
ฝึกร้องอยู่
เออ โอเคเจ้าโอเคไว้ห้องเป็นกับมาห้องฟังด้วยเนอะ
กำลังฝึกร้องอยู่ตอนนี้
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสง โทษทีน้องขึ้นผิด ที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกลสุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉันจากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ไอ้โปโลเป็นไรอ่ะ
เมื่อทุกๆครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพอจะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอได้รักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ไป หายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลับเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ไป
อืม เพราะมากเลยนี่
ครับ
น่าจะเจ็บคอแล้วใช่ไหมครับนี่
ยังนะ
เพลงต่อไปไม่ต้องร้องก็ได้เดี๋ยว กลัวเจ็บคอเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ได้ต่อจะไปมีธุระไปก่อนก็ได้แค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้ว
ไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นห่วงไง กลัวเจ็บคอเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ้างต่อนี่
เป็นห่วงเหรอ
ก็ไม่อยากให้เจ็บคอไงอยากให้ร้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไหวไง
เป็นห่วงเหรอ
ครับ
อ๋อ
กระเป๋าเลขอะไรครับ
ได้แล้วไงอันตัวขึ้นเรามาแล้วไง
เดี๋ยวให้อีกครับ กระเป๋าอะไรครับ
พอแล้วครับพอแล้วเอาแค่นี้พอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเปิ้ลมาจ้างต่อนะ
เอา เราอยากฟังอีกเหรอไม่เบื่อหรือไง
ฟังทุกวันนะไม่เบื่อ วันละ5 เพลง
เรามี เมื่อวานแต่จำได้ก่อนว่าเขาบอกว่ามีอย่างจะให้ตัวน่ะถ้าตัวหาเขาเจอ
โอ้จำได้
อันตัวมานี่แป๊บนึง
อืม อืม เฮ้ เฮ้ อะไร ครับผม
ถ้าตัว เป๋าเลขอย่างเจ้า
1072ครับ
1072อันนี้ให้เฉยๆแล้วก็อีกอันนึง1072กะ
ครับผม
ครับ
มันคืออะไรครับ
กะคือตังไงให้ตังไงครับ ให้ตังไงกับต่อมาจ้างเขาฮ้องเพลงกับให้ตังคืนไงครับ
ครับผม
ครับ
แล้ว
ขอบคุณเจ้านักเนอะที่มาจ้างเขาฮ้องเพลงอ่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับช่วยๆเหลือกันแล้วลืมอะไรหรือเปล่าครับ
ลืมไอ้อย่างเจ้า
ไหนบอกว่าจะ สอนภาษาเหนือวันละคำ
อ๋อจะเราเป็นคนบอกว่าคือตั๋วทวงไงถ้าตั๋วบัดทวงตั๋วก็บ่ได้เรียนไง ยังจำได้กะว่าจะสอนให้
จำได้ครับ
อืม อยากรู้คำว่าอย่างก่อ มีคำไหนที่อยากรู้ไหมถ้า ไม่มีก็จะสอนให้
อืม คำไหนก็ได้ครับ วันละคำ
เมื่อวานสอนคำว่าอย่างไปอะเจ้า
ขี้จุ
คิจู
แล้วก็ตึงซึงไหมตึงตึง
สึงตึง
สึงตึง
อืม
ขี้จุกับสึงตึง
นี่เอาเป็นคำว่า ก็เติงหาเนอะ
ก็อะไรนะ อย่างกะ
พี่ให้85 บาทไปเมื่อกี้ครับ
ครับ
ก็เติงหาเนอะ
พูดว่าอะไร กึดกึดตึงหาเนอร์ ใช่ไหมกึดกึดตึงเหรอกึดเหรอกอไก่เหรอ
กึด
กึดตึง
กึด เติง กึด
กึดตึง
เติง
กึด
เติงไม่ใช่ตึง
กึด กึดเติงหาเนอร์
ใช่แล้ว
แปลว่าอย่างกะ
ก็ แปลว่าเหมือนที่ให้ตังตั๋วไปไงครับ
พูดไม่ได้เหรออยากได้ยินกับปากอะ
กึดเติงหาเนอร์ไงกับกึดเติงหา
แล้วมันแปลว่าอะไรอะภาษาไทยอะ ภาษากลางอะ
สอนเฉยๆอันนี้คือสอนเฉยๆไม่ได้อะไรสักหน่อยไม่ไหน
มันแปลว่าอย่างอะกึดเติงหาเนอร์อะเอ้ยคิดกึดเติงหาเนอร์มันแปลว่าอย่างอะ
แปลว่า คิดถึงนะ
ครับผม กึดกึดเติงหาเนอร์กึดเติงหาเนอร์
กึดเติงหาเนอร์
โอเคครับ โอเคครับแปลว่าคิดถึงนะครับ
ใช่ครับ แปลว่า
ไม่
คิดถึงนะ
คิดถึงครับคิดถึง
ฮะ
ก็แปลว่าคิดถึงไงครับ
อ๋อ ครับ
ครับครับผม
อืมแต่ว่าจะใช้ว่า เปิ้ลก็เติงตัวนาก็ได้ครับ
อ๋อเปิ้ลก็เติงตั๋วหนา โอเค
ถ้าเปิ้ลก็เติงตัวนาจะแปลว่า เออ ผมคิดถึงคุณนะ
ครับพี่ถึงเหมือนกันครับ
ฮะ อันนี้สอนภาษาเฉย
ก็เติงก็ เติงเหมือนกันก็เติงคือกัน
ๆกึดเติงหาเนอร์แปลว่าคิดถึง
ก็นี่ผมตอบไง
แต่ถ้าเปิ้ลก็เติงตัวหนาแปลว่าผมคิดถึงคุณนะ
ก็เติงเหมือนกันก็เติงคือกันก็คิดถึงเหมือนกัน
พูดไม่รู้เรื่อง
ผมไม่รู้เรื่องอะไรครับ
ก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ก็เติงเหมือนกันนี่ ก็คิดถึงเหมือนกัน
ก็เติงหา
ก็เติงหาเตอร์
ก็เติงหาตั๋ว
ก็เติงหาตั๋วก็แปลว่าคิดถึงเหมือนกันใช่ไหม
ตั๋วพูดว่าก็เติงหาก็ได้ก็แปลว่าคิดถึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ก็เติงหาโอเคโอเค
คือกันมันไม่ใช่ภาษาเหนือหรือเปล่า
เอาไม่ได้ไม่รู้ครับ
เอ้าแล้วคุณพูดภาษาอะไรเนี่ยเมื่อกี้
ไม่รู้ครับ ก็ภาษาเหนือไงครับแถวบ้านผมก็พูดอย่างเงี้ยภาษาเหนือ
คือกันอ่ะไม่ใช่นะ
อืมก็แถวบ้านผมพูดอย่างเงี้ยครับคือตึงคือกันนะครับพูดอย่างเงี้ย
ก็เติงหาเหมือนกันก็ได้ครับแบบก็เติงหาเหมือนกัน
โอเคครับ โอเคครับ
ครับ
แล้วจะไปไหนต่อครับ
น่าจะไปโพหินมั้งครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณนะครับที่มาจ้างเราร้องเพลง
ครับ ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาจ้างใหม่ครับ
ยังจะฟังอีกเหรอครับ
ฟังครับฟังทุกวันเลยครับ มาจ้างวันละห้าเพลงห้าเพลง
ห้าเพลงห้าเพลง อันนี้ มีอย่างจะส่งให้อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามันก็อยู่ที่ความพยายามของตัวว่าจะหาเจอหรือเปล่า
หืมอะไรครับ
ตัวก็เอาไปพิมพ์ทีละตัว แล้วก็เป็นเพลงอะไรพรุ่งนี้มาบอกเฮาเด้อเนอะ
โอเคครับ
โอเคก็
ได้ครับ
โอเคเจ้า ไว้จะมารอคำตอบพรุ่งนี้เนอะว่าเฮาส่งเพลงอย่างให้ตัว
จะ โอเคครับได้ครับ
ครับแล้วตัวจะไปย่าอย่างต่อ
เดี๋ยว ไป พาน้องไป หาเงินครับ
หาเงิน ด้วยวิธีไหนเนี่ย
ใช่ ทุกวิธีครับผม
อืม
อะไรที่มันได้เงินก็ทำหมดนะครับ
โอเคเจ้า
ครับเดี๋ยวผมเดินไปส่งครับไป
ได้ครับได้
รถอยู่ไหนครับ
ก็จอดอยู่ข้างหน้า
อืม ปโลปโลลงมาไปรถพี่ปะปโล ไปยามาน้อง เอยจุงมาน้อง
หรือไป ส่งเราที่แลนด์ได้ไหมล่ะเราไปเอารถที่พี่
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ